เมียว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  เมียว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  Heartbeat Restaurant at Taunggyi, Myanmar. Very nice, very cute.
And another we don't have Shan at all. We have Kachin, Rakhine,
กระชิน
chicken curry. You can choose chicken or pork like this.
กระชิน
Pork curry with chicken style, or kitchen style.
Kachin style.
Yes, and then Shan style fish curry.
Shan. Yeah, and you have another style of
A soup,
Chitaway.
soup.
<laughs>
Do you like soup? We have jungle chicken, jungle style chicken soup.
I want to eat Ian, but in
Eel, soup eel.
Myanmar style.
Myanmar style.
Can?
<laughs> Yeah, I ask my chef.
Okay, maybe jaw Ian Myanmar style like that.
Okay.
Okay,
So three.
we got later.
โอเคเยอะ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 ไอ้ลูก
ขออนุญาตแล้วผมสบายใจ
เยี่ยมมากเลย เยี่ยม
แล้วชมเขาก่อนว่าร้านเขาสวย
พี่ไม่ชมพี่ไม่ชมเหรอว่าผมทำอะไร
อันนี้อะไรนะพี่ปลา
อาหารฉาน
อาหารเมืองฉานครับ ฉานฟู้ด
คุณไม่ต้องอัดเสียงก็ได้เพราะว่าต้องตัดอยู่แล้ว
That is fish, steamed fish with I think chili and herbs.
มันคล้ายๆคล้ายๆหมกปลาหมกปลาของทางนู้นน่ะ
ผมขอลองก่อนเลยนะพี่นะ
อูเอากล้องหลบหน่อยผมจะตั้งให้ผมในมุมนู้นยิงมานี่ กดเลยนะโอเคเอาน้ำออกเลย
หืม
อร่อยไหม
อร่อยโคตร
เอา
แซ่บ
อูฟังดูหน่อยพอดีไหม
คุณโอดูให้หน่อย
กดลงนิดนึง
เดี๋ยวผมดูให้พี่
กดลงหน่อยกดลงหน่อย
Thank you.
กดลงหน่อย
กดหน้าลงเหรอ
เออกดหน้าลงมันไอ้นั่นนะ
ไม่
กดลงหน่อย
ลงนิดนึง โอเค แต่พี่ต้องก้มหน้าลงมาหน่อยนะ เออโอเค
กินมือหมอบเนี่ย
ไปฝากขึ้นเมืองเนาะ
เอาข้าวสักจานไหม
ผมจะกินมั่ง
ขอข้าวด้วยครับ ดีเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นของรัฐ คาชิน
ชิน
คาชิน state food
เป็นหมูที่นี่ไม่อร่อยนะ หมูที่นี่ไม่อร่อยนะ
ทำไมมัน
มันไม่หมูบ้านเรา
อันนี้เลยพี่หมัว
มันเน้น
ไม่หมูครับ
อร่อย
คือก็ฟังว่า
ถ้าหมูพม่าไม่อร่อยนะครับผมกินหมูหลายเจ้าแล้วไม่หมูอร่อย
ชาวพื้นเมืองเนี่ยเขากินแบบง่ายๆคือเอาหมูมาใส่ผักอะไรแล้วก็กินที่นี่เหมือนกัน
ครับ ผมว่าเป็นหมูที่เลี้ยงหมูบ้านที่เขาเลี้ยงแบบปล่อยแล้วมันให้หมูมันเหนียว แล้วก็การเลี้ยงอาหารของเขากับหมูฟาร์มบ้านเราไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
รสชาติหมูของเขาจะออกแบบ ออกกินแบบต่างๆนะแล้วเอาเหนียวเหนียวแข็งแข็ง นะฮะ ไม่เหมือนหมูบ้านเรา อะไรถ้าหมูป่าแล้วกันนะหมูป่าบ้านเราที่ทานกัน
ว่าอร่อยทั้งสองอันเลยนะ work ผ่านครับ
เอาข้าวเปล่ามาเลยข้าวเปล่าถ้วยหนึ่ง
สมินสมิน
เอาข้าวเปล่าทมิน
Excuse me,
สมินสมิน
one
four
one ทมิน
ไอ้ four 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 four
เออ two two two
ผมผัด
เนาะ
ชาน้ำแดง
ก็เอาหมดเลย
Four ทมิน
โฟท มิน
This is fried eel
อันนี้อร่อยสุด
Myanmar style
อันนี้อร่อยสุด
ผัดปลาไหลครับ
ถ้านี่เป็นไก่น่ากินกว่า
ผมนี่อยากกินปลาไหลอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ผมสั่งเนี่ย
เป็นหัวเลยแบบเป็นชิ้น
อันนี้ก็อร่อยใช้ได้ ดูหน้าคน
อันนี้ที่ผมจะตัดต่อ
เมียนมาอร่อย
เอาเสียงออก
ดูหน้าคนทาน
ปลาไหลอร่อย
เพื่อนดูครับกับข้าว ครับเสียกินแล้วได้ลมกว่า
เขาใส่อะไรมั่ง เน้นที่ใบกระเทียม
ไม่รู้
Very good eel.
แต่ผมชอบนี้
Fried eel
มีข้าวหน่อยนะดี
with mushroom. Thanks for watching.
ข้าว แต่ถ้าเจ็บครับ
ใจมากนะ
ปลาไหลนะพี่นะ
อันนั้นใครสั่งมา
ผมสั่งเอง
คุณคอสเซีย
ไม่
กินหมดด้วย
Fried eel with mushroom.
อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้หรอกแล้วคุณจะรู้ไงว่าไหนอร่อย มันก็ไม่รู้ว่านี่คือฉานนี่คือถิ่นนี่พม่า เอาไง อร่อยหมด
แต่ผมว่าไม่ใช่พม่าล่ะ น่าเป็นลูกผสม
อืมจีน
พม่าเจ๊ก พม่าเจ๊กครับ
เจ๊กเหมือนพี่อ่ะ
ใช่แล้ว
เฮียเป็นเจ๊กเหรอ
ฮะ
เฮียเป็นเจ๊กเหรอ
เจ๊กหยง
หน้าผมฟ้องอ่ะเดี๋ยวโกหกเลย
ผมก็เป็นเจ๊กนะเจ๊กสะเทินน้ำสะเทินบก
เอาแบบนี้ป่ะ จุดจีนไหว้หรือเปล่า
ไม่ว่า
ไม่ไหว้ไม่เจ๊ก
จุดจีนวันที่ไหนจุดจีนวันที่ไหนวะเนี่ย
21 กุมภา
21เหรอ
ถ้าไม่ไหว้คือไม่เจ๊ก
เหรอ
อืม
พ่อผมเผายังพัก
คุณไหว้ป่ะ
ผมไหว้แต่ผมไม่เจ๊ก
คนจีนเขาฝังนี่
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เจ๊กแต่ผมไหว้
ไหว้ไหม
หาเรื่องกิน
เหตุผลดีมากเลยฮะ เออใช่
จุดประทัดผมก็จุด